วันนี้ได้ปลากะพงผัดขิงครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขิงลงไปก่อนเบื้องต้นครับ ผมใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งกับเห็ดหูหนูนะครับ กับพริกใส่เครื่องไปแล้ว อันนี้ใส่ขิงเพิ่มไปอีกนะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่มะเขือเทศนะครับ เนี่ยใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับ เร่งไฟ ปลากะพงผัดขิงนะครับ เนี่ยอร่อย อย่าบอกใครเชียวนะครับ ปลากะพงผัดขิงครับ